สวัสดีครับพร้อมกัน
สวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรลูก
จุลินทรีย์นมสด
อ่าจุลินทรีย์นมสดเอาเริ่มเลย เราจะต้องตัดนม แล้วก็เอาใส่ไปในขวดนะครับ ปริมาณขวดละสามกล่อง อ่า เริ่มเลยครับ
ใจมีสองใจเก่า
อ่า ตัดเอียงๆหันแหละถูกต้อง อ่า ให้ให้ให้ฝั่งนึง นั่นเลยครับ ระวังนมหกด้วย ตัดเล็กๆกว่านี้ ทีหลังเนาะ เหมือนกับกลุ่มนี้นะครับ อันนี้จะมีส่วนช่วยกับผักที่เราปลูกเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเราทำเสร็จคุณจะอธิบายให้ฟังว่าเอาไปทำอะไรนะครับ
เปล่าไม่ต้องทำการเลย
อันนี้เรียกว่าจุลินทรีย์นมสด มีส่วนช่วยก็คือทำให้ผักของเรานั้น หวาน
ฟังให้ฟัง
มีรสชาติที่หวานนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นการให้อาหารทางใบจะทำให้เจริญเติบโตได้ดี เพราะผักของเราเป็นผักกินใบใช่ไหมจุลินทรีย์นมสดเนี่ยจะทำให้ผักของเรานั้นซับอาหารได้ดีนะครับ ใส่นมให้ครบสามกล่องก่อนนะครับ วิธีใช้ก็คือเมื่อเมื่อเมื่อหมักครบเจ็ดวันแล้วนะครับนำไปผสมกับน้ำแล้วก็ฉีดพ่นทางใบในช่วงเช้าหรือนำไปผสมในบัวรดน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็ลดลงไปเลยนะครับ ตัวนี้จะทำงานต่างจากจุลินทรีย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพราะว่าจุลินทรีย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่จะช่วยเรื่องราก ตัวนี้จะช่วยเรื่องใบนะครับเมื่อเมื่อครบแล้ว ใส่น้ำตาลประมาณห้าช้อนอ่าน้ำตาลทรายแดงประมาณห้าช้อนใส่ลงไปเลยลูก ใช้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 มือใช้มือกำตรงคอขวดด้วยจะได้ไม่หกอ่านั่นแหละไม่อย่างที่เราเคยทำถูกต้องนะครับห้าช้อนนะอ่ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งใส่นมเปรี้ยวรอก็ได้ เราต้องการจุลินทรีย์จากนมเปรี้ยวนะเพื่อจะไปทำให้เกิดจุลินทรีย์ในนมสดของเราเร็วยิ่งขึ้นนะครับ
อ่าเลย
ประมาณห้าช้อนนะลูกใส่ไปเลยเป็นพูนๆได้เลยนั่นเลยตัวนี้เราเคยทำหรือยัง
ยัง
คุ้นๆไหม
เคยทำไหม
เคยทำแล้วตอนอยู่บนห้องไง มีมีวิดีโออยู่นะ คนที่ก่อคือยาย่าไงตอนนั้นใช่ไหมยาย่าคนก่อน้ำตาลใช่ไหมคะอ่านะเอาเอามือเอามือกำไว้รอบขวดจะได้จะได้ไม่จะไม่หกเอออย่างนั้นเลย
ใครไม่อยาก
ตัวนี้ตัวนี้จะโดนแสงไม่ได้นะครับต้องเอาไว้ในร่ม นะครับ ต้องเก็บไว้ในร่ม เดี๋ยวขึ้นไปเก็บไว้บนห้องก็ได้บนห้องสวนผักก็ได้ เอามาเสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เขย่า อย่าไปเข้ากันเขย่าแรงๆเลยต้องกลัวมันเจ็บนะครับเขย่าแรงๆเหมือนกับเราเขย่าตัวเพื่อนน่ะนั่นแหละนะครับ
เปียมันเที่ยวใครมองหน้าคนนั้นแหละ
มันไส้ยาย่าแน่นอนเลยกูว่า
มองหน้าคนนั้นแล้ว
อ้าว
ตอนเวียนหัว
เมื่อเราได้แล้วนะครับคราวนี้เราก็ไปวางไว้ในที่ร่มประมาณเจ็ดวันก็สามารถนำมาใช้กับผักได้วิธีใช้ก็คือผสม น้ำเปล่าหนึ่งช้อนกับ น้ำประมาณหนึ่งบัวรดน้ำของเรานะครับแล้วก็ใช้ รดลงบริเวณใบในช่วงเช้าได้เลยนะครับโอเค ก่อนไปทำไงครับ สวัสดีครับ